สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามใน YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์กับเจ้าของสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วนะครับ อันนี้นะครับตอนนี้ลูกค้านะครับเดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ก็สวัสดีทั้ง สาม ท่านนะครับคุณพี่ทั้งสามท่านนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับ มาส่งมอบเราให้คันนี้เลยเจ้า Tiger ดี โฟร์ ดี Common Rail ปี สองพันสาม นะครับ จดทะเบียนปี สองพันสี่ นะครับ หรือว่าปี สี่สิบเจ็ด นะครับ คันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ ขายตามสภาพนะครับ ลูกค้าก็ไปลองรถเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้ผมเช็คให้ก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องยางฝาครอบวาล์วนะครับ แล้วก็สายพาน timing นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ เราก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตอนนี้กำลังจะเดินทางไปส่งมอบให้ลูกค้าที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แต่ลูกค้า ยังขับรถมือใหม่
เมื่อไหมครับเมื่อไหม
ว่าไงนะมือใหม่ครับ มือใหม่เลยต้องให้ไปส่งนะครับอ่าเดินทางมาเป็นไงบ้างพี่ตั้งแต่เช้าวันนี้
เมื่อไหมรถกระไปส่งครับ ตั้งแต่เช้ามารอ
อ่า
รอก็
ทางร้านเราเป็นไงบ้างวันนี้
บริการประทับใจครับอยากเปลี่ยนหยังเพิ่นก็เปลี่ยนให้เปลี่ยนให้จนภูมิใจผู้ที่มาซื้อแล้วครับ
บริการ
บริการดีครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
เป็นกันเองครับ
เป็นกันเองนะครับพี่
ครับ
ง่าย ๆนะครับ เราไม่ไม่ต้องยากนะครับ ก็คือว่าคุยกันได้ ถามว่าเราทำให้ได้ไหมทำให้ได้ก็คือทำได้นะครับ พี่ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ส่วนเรื่องรถ เราก็ตามสภาพนี้เลยนะครับถามว่าขับถึงไหมถึงแน่นอน
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาษีปี หกเจ็ด ต่อให้เรียบร้อย แอร์เย็นช่วงล่างโอเค ฟิล์มติดให้ใหม่นะครับ สีตามสภาพมีร่องรอยบ้างไหมนะครับ เดี๋ยวผมพามาดู คันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ล้อเป็นล้อกระทะนะครับ ไม่ใช่ล้อแม็กนะครับ คันนี้ก็สภาพภายในนะครับ ฟิล์มปลอดนะครับ เป็นแบบนี้สวยเลย สภาพภายในแบบนี้เลยนะครับ เป็นตัว J นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากได้รถมือสองก็กดติดตามใน YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์ไว้นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปส่งให้ลูกค้านะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดยางอะไหล่แม่แรงมีให้พร้อมนะครับ รถทุกคันเตรียมงานเตรียมรายละเอียดให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมพาดูรถแล้วก็ไปหาลูกค้ากันนะครับสำหรับคันนี้ นี่นะครับ เราก็จะมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับ ว่าลูกค้าเป็นไงนะครับ ขับลองรถแล้วพอใจไหมนะครับ แล้วเป็นยังไงนะครับอ่า ก็นิดนะครับอ่ะ มาหน่อยครับพี่ๆทั้งสามท่านนะครับ เป็นยังไงบ้างขับรถไปลองแล้ว อ่ะ
รถแห้งดีครับพุ่งดีเหยียบออกปืดๆเลยครับ
อ๋อ
สงสัยมันมีเทอร์โบเป็นบ่
เทอร์โบนะครับอันนี้เป็นเทอร์โบ
เทอร์โบด้วยครับ
อันนี้นะครับ
คอมมันเร็ว
ของมาเร็วนะครับคันนี้ก็ขายตามสภาพขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะที่เดินทาง มาแต่พ้นห้องร้อยเอ็ดเท่าขอบคุณหลายๆนะครับ
คร
ขอับคุณมากๆครับ
บ
จังไหนก็ฝากกดติดตามในเด้อไผกะไอพี่ทั้งสองบอกไว้นะฝากเลยนะ
ครับจังใดก็ฝาก ผู้คนนี้จำชื่อมันบ่ได้จำชื่อบ่ได้
อ่านิพนธ์ออโต้คาร์ครับ
นี่เรื่องรถคาครับ
ครับ
บริการประทับใจ
ก็
บริการเป็นกันเองครับบอกเปลี่ยนหยังเพิ่นก็เปลี่ยนให้น้ำมันเครื่อง
อ่ะ
น้ำมันเครื่องน้ำมัน
เซ็ตไข่เรียบร้อยครับ
เช็คให้เรียบร้อยครับแม่น้ำยาแอร์ก็เติมให้ครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับครับ
ขอบคุณครับ แล้วเจอกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปส่งมอบคันนี้กับให้กับคุณพี่ก่อนนะครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ ที่จะไปส่งที่จังหวัดหนองบัวลำพูพรุ่งนี้ แล้วก็วัน ศุกร์ก็กรุงเทพมหานครต่ออีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณพี่ทั้งสองท่านนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ครับ